ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่ ประจำปี สองพันยี่สิบหก วิสัยทัศน์ของมิตซูบิชิที่จะนำมาสู่อนาคต ด้วยรถกระบะแนวคิด Short Bed ที่โดดเด่น และทันสมัย ลองนึกภาพกล้องที่เคลื่อนผ่านสตูดิโออันมืดมิดแสงไฟค่อยๆ สว่างขึ้น เมื่อเงาของรถกระบะปรากฏขึ้นเสียงบรรยายเริ่มต้นขึ้นอย่างสงบ และมั่นใจดึงดูดผู้ชมลองนึกภาพเส้นสายอันเฉียบคมของรถกระบะและสัญลักษณ์แสงไฟยุคที่สะท้อนภาพแรกๆขณะที่เรื่องราวดำเนินไป นี่คือจุดเริ่มต้นของบทที่เผยให้เห็นถึงเครื่องจักรที่ไม่เพียงแต่ออกแบบมาเพื่อการขนส่งเท่านั้น แต่ยังเพื่อไลฟ์สไตล์ที่สร้างสรรค์ขึ้นจากสมรรถนะนวัตกรรมและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมิตซูบิชิผู้บรรยายพูด ขณะที่ผู้ชมเห็นภาพสโลโมชันของรถกระบะที่กำลังเคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และปราดเปรียว MitsubishiShortBed ปี สองพันยี่สิบหก ถูกจินตนาการให้เป็นวิวัฒนาการขั้นต่อไปของรถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัด รถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่งตามแบบฉบับของมิตซูบิชิเข้ากับความทันสมัยโฉบเฉี่ยวที่ผู้ขับขี่ยุคใหม่ ต้องการรูปลักษณะ ด้านหน้าที่โดดเด่นสะดุดตาไฟเลดแบบไดนามิก และรูปทรงด้านข้างที่ปราดเปรียวสะท้อนข้อความอันชัดเจน นี่คือรถกระบะที่รังสรรค์ขึ้น เพื่อผู้ที่ต้องการพละกำลังที่เหนือชั้นมีสไตล์ที่ลงตัว เมื่อกล้องเปลี่ยนภาพระยะใกล้ของล้อที่ปัดฝุ่นฟุ้งกระจายบนเส้นทางโล่งเรื่องราวก็เปลี่ยนไปสู่สมรรถนะลองนึกภาพระบบส่งกำลังไฮบริดที่ออกแบบมาเพื่อทั้งความแข็งแกร่ง และประสิทธิภาพ ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถพิชิตถนนในเมือง หรือถนนสายรองที่ขรุขระได้อย่างมั่นใจระบบช่วงล่างรับแรงกระแทกได้อย่างแม่นยำ และตัวรถยังคงรักษาความสมดุลอย่างเงียบเชียบ ย้ำเตือนผู้ชมว่าพละกำลังในยุคใหม่ สามารถมอบทั้งความตื่นเต้นเร้าใจ และความประณีตได้นี่คือจุดที่ภาพยนตร์ จะเน้นย้ำถึงความคล่องตัวไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวโค้งที่แคบการเร่งความเอ แรวที่รวดเร็วและความรู้สึกที่เบาสบาย ซึ่งน่าประหลาดใจสำหรับรถกระบะที่มีความอเนกประสงค์ในระดับนี้ ฉากภายในห้องโดยสารเผยให้เห็นห้องโดยสารที่เน้นความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ใช้งานง่าย ไฟส่องสว่างรอบห้องโดยสารแบบนุ่มนวลส่องสว่างทั่วห้องโดยสารหน้าจอพาโนรามาทอดยาวอย่างสง่างามพาดผ่านแผงหน้าปัดแสดงข้อมูลระบบนำทางข้อมูลสมรรถนะ และความบันเทิงอย่างลื่นไหลผู้บรรยายบรรยายว่า Short Bed ปี สองพันยี่สิบหก ที่จินตนาการขึ้นนี้ได้ พลิกโฉมประสบการณ์การขับขี่ด้วย